การใช้สมุนไพรในการรักษา เพราะว่าเราจะแก้ที่ต้นตอหรือว่าต้นเหตุของอาการต่างๆเหล่านั้นเลยนะคะ ค่ะ คราวนี้นะคะ เราเองเนี่ย เราเราจะต้องทุกท่านนะคะยอมรับกันอยู่แล้วนะคะว่าการที่ร่างกายเนี่ยจะแข็งแรงได้เนี่ยมันต้องเกิดจากสมดุลของร่างกายที่แข็งแรงใช่ไหมคะค่ะโรคต่างๆที่เป็นอยู่เนี่ยก็จะถอยห่างออกไปนะคะค่ะเพราะโดยธรรมชาติแล้วถ้าร่างกายแข็งแรงดีแล้วเนี่ยเราเองเราก็จะไม่เกิดโรคต่างๆนะคะค่ะคราวนี้สมดุลของร่างกายนะคะซึ่งเราเรียกว่ากองธาตุสี่สมดุล ที่เราจะคุ้นๆกันนะคะว่ามีกองธาตุดินยี่สิบ นะกองธาตุน้ำสิบสองแล้วก็กองธาตุลมหก กองธาตุไฟสี่รวมทั้งหมดเนี่ยสี่สิบสองประการนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆนะคะให้เรานึกถึงบ้านหลังนึงนะคะในบ้านหลังนั้นนะคะ มีไฟนะคะที่ส่องสว่างมองเห็นทุกอย่างชัดเจนนะคะ มีลมที่พัดเย็นสบายมีการไหลเวียนได้อย่างดีแล้วก็มีน้ำนะคะที่ไหลอยู่ตลอดเวลานะคะบ้านหลังนั้นก็จะน่าอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่ามีทุกสิ่งอย่างเนี่ยเพียงพอแล้วก็บริบูรณ์นะคะ คนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นเป็นยังไงคะก็จะมีความสุขใช่ไหมคะถ้าเปรียบตัวเราร่างกายเราก็คือเหมือนตัวเรานี่แหละค่ะที่มีธาตุสี่ที่สมดุลนะคะ ค่ะ แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นล่ะคะ ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น บ้านหลังนั้นถ้าเกิดว่าหลอดไฟนั้นนะคะกำลังจะเสื่อม ริบหรี่หรือว่ากระพริบนะคะหรือว่าลมที่มันพัดเนี่ยมันไม่พัดแล้วมันมันหยุดนะคะมันไม่ไหวติงแล้วนะคะแล้วก็น้ำเนี่ยไหลอาจจะไหลแบบกระปิดกระปอยหรือว่าไหลเป็นช่วงๆเท่านั้นเองนะคะบ้านหลังนั้นก็ไม่ยากอยู่แล้วเจ้าของบ้านก็ไม่มีความสุขแล้วใช่ไหมคะก็เปรียบเหมือนธาตุสี่ที่ไม่สมดุลนั่นเองนะคะค่ะคราวนี้ร่างกายของคนเรานะคะก็เช่นกันในโบราณเราเองอะค่ะกล่าวว่ากองกองธาตุสี่ที่กล่าวมาข้างต้นดินน้ำลมไฟนะคะจะเสื่อมเมื่ออายุสามสิบสองปีขึ้นไปนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เองเนี่ย ปัจจัยเสี่ยงเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอากาศน้ำนะคะก็มีสิ่งที่ปนเปื้อนเนี่ยเข้ามาด้วยมากมายนะคะเช่นสารพิษต่างๆนะคะที่พวกเราทราบกันดียาฆ่าแมลงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ อาจจะไม่ต้องรอถึงสามสิบสองปีแล้วก็ได้นะคะการเสื่อมเนี้ยก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วจริงไหมคะค่ะดังนั้นนี่คือจุดสำคัญเลยนะคะที่เราทุกคนเนี่ยจะต้องกลับมาใส่ใจในเรื่องของการดูแลร่างกายของเราไม่ให้เสียสมดุลนะคะ ซึ่งธาตุของร่างกายของเราเนี่ยที่ไม่แข็งแรงเนี่ยก็ เกิดจาก ธาตุต่างๆที่มัน ไม่สมดุลกันนะคะเช่นอาจจะมีธาตุใดธาตุหนึ่งที่พร่องหรือหย่อนหรือพิการไปนะคะค่ะซึ่งคราวนี้ สิ่งที่จะช่วยเราได้อย่างดีนะคะก็คือสมุนไพรปรับธาตุหรือสมุนไพรบำรุงธาตุนะคะที่มีส่วนช่วยในการทำให้ธาตุของเราเนี้ยแข็งแรงขึ้นมานะคะแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยก็ทราบดีนะคะว่าการที่เราจะปรับธาตุด้วยสมุนไพรนะสมุนไพรนั้นๆเนี่ยต้องมีฤทธิ์ทางยานะคะก็ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเองเนี่ยเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ช่วยปรับสมดุลธาตุของเราได้นะคะและที่สำคัญนะคะสมุนไพรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ในผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเสงด้วยเช่นเดียวกันนะคะอยู่ในขวดผลิตภัณฑ์คุณหมอเสงเลยนะคะโดยที่เราเองเนี่ย ไม่ต้องไปเสาะแสวงหาให้ปวดหัวหรือไม่ต้องมา นั่งผ่านกรรมวิธีในการในการปรุงนะคะสามารถที่จะใช้ได้เลยสะดวกมากๆนะคะค่ะแล้วในตำรับของคุณหมอเสงเนี่ยในกลุ่มบำรุงร่างกายนะคะก็มีมากมายหลายตัวนะคะอาทิเช่นตัวสาไลตองเก้าใช่ไหมคะสาไลตองหนึ่งนะแล้วก็ไตเนล่าเก้าเก้าเก้าไดมอนด์โกนะคะ แล้วก็ ตัว โมนาลี่สองสามสี่ที่เป็นชนิดแคปซูลใช่ไหมคะอ่านี่เลยค่ะนี่นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะสาไลตองหนึ่งนะอยู่ในกลุ่มบำรุงร่างกายค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นตัวที่คืนสมดุลให้กับร่างกายเราโดยทั้งสิ้นเลยนะคะค่ะเพียงแต่ว่าเราเองเนี่ย ใช้ให้เหมาะสมนะคะว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนที่ให้เหมาะสมหมายความว่าเราเองเนี่ยจะต้อง จัดตัวสมุนไพรเนี้ยให้ตรงกับความแรงของโรคที่เป็นนะคะก็จะเห็นผลที่ชัดเจนนะคะซึ่งหลายๆท่านก็น่าจะ จัดตัวนี้ได้นะคะที่สำคัญนะคะ ทุกท่านควรใช้ให้ครบตามองค์ประกอบของการปรับสมดุลธาตุสมดุลร่างกายด้วยคือ เมื่ออาการเราดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะอย่าเพิ่งหยุดนะอย่าเพิ่งหยุดทานนะคะควรทานต่ออีกระยะหนึ่งเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเกิดสมดุลอย่างเต็มที่พอร่างกายเราเกิดสมดุลอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยร่างกายเราก็จะสมบูรณ์อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะค่ะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าในกลุ่มของบำรุงร่างกายเนี้ยมีสมุนไพรอะไรบ้างซึ่งเราจะยกตัวอย่างตัวสตาร์ไลท์ตองหนึ่งตัวเมื่อสักครู่นี้ค่ะนะคะกล่องสีเหลืองนี้นะคะว่าในนั้นเองเนี่ยมีสมุนไพรอะไรบ้างและสมุนไพรนั้นๆเนี่ยออกฤทธิ์ในการที่จะช่วยดูแลธาตุของเรายังไงบ้างนะคะค่ะเราไปดูตัวแรกกันเลยนะคะ ค่ะตัวแรกเป็นตัวใบบัวบกนะคะอาจารย์คะ เป็นตัวใบบัวบกนะคะ นี่เลยหลายๆท่านก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาดีอยู่ใช่ไหมคะว่าบางท่านก็ไปทานในลาบหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมคะบางท่านก็คือคั้นน้ำสดๆแบบนี้แล้วก็ทานนะคะซึ่งตัวนี้เองเนี่ยช่วยอะไรบ้างช่วยเรื่องของการบำรุงประสาทบำรุงสมองนะคะช่วยเรื่องความจำด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลดความเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์นะคะแล้วก็คลายเครียดได้ด้วยลดภาวะความกังวลนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะแล้วก็ภาวะความดันโลหิตสูง ที่สำคัญก็คืออีกอันหนึ่ง เรื่องของภาวะโลหิตจางนะคะก็จะใช้ตัวใบบัวบกนี้นะคะสำหรับตัวต่อไปเลยนะคะ ค่ะตัวที่สองจะเป็นตัวรากบัวนะคะตัวรากบัวนะคะ ตัวนี้เลยนะคะหลายๆท่านก็อาจจะเคยเห็นหลายๆท่านก็จะไม่เคยเห็นเนาะเพราะว่ามันจะอยู่ที่ใต้น้ำนะคะ ซึ่ง คราวนี้ตัวนี้เนี่ยเขาช่วยเรื่องอะไรนะคะตัวนี้จะช่วยเรื่องบรรเทาอาการร้อนในกระหายน้ำได้ด้วยเพราะว่าในการเกิดโรคต่างๆเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าความร้อนความเย็นในร่างกายเรามากเกินไปเกิดอาการเจ็บป่วยได้แน่นอนธาตุเราเสื่อมแน่นอนนะคะค่ะแล้วก็ช่วยบำรุงหัวใจบำรุงตับ ม้ามแล้วก็ไตรวมถึงกระเพาะอาหารของเราด้วยนะคะซึ่งเราก็จะเห็นนะคะว่าหลายๆท่านที่มีภาวะกระเพาะอาหารเนี่ยก็มักจะ ทานตัวสไลด์ตองหนึ่งเข้าไปด้วยเพราะมีสมุนไพรตัวนี้ที่เป็นตัวออกฤทธิ์นะคะค่ะแล้วก็ช่วยทำให้สมองเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะสำหรับตัวรากบัวค่ะแล้วสำหรับตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวเมล็ดบัว เมล็ดบัวนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้เลยค่ะหลายท่านก็จะเห็นเห็นที่มันอยู่ในฝักใช่ไหมคะแต่หลายๆท่านจะไม่เคยเห็นตัวเม็ดสีขาวด้านในนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าเกสรด้านในที่เป็นสีเขียวหลายท่านก็ไม่เคยเห็นแต่หลายท่านเคยเห็นก็ก็จะไม่ทานใช่ไหมคะเพราะว่าสีเขียวด้านในจะมีรสขมนะคะตัวนี้คือจะช่วยบำรุงสมองบำรุงระบบประสาทนะคะแล้วก็ช่วยบำรุงไตด้วยนะคะตัวนี้บำรุงถุงน้ำดีนะคะแล้วก็บำรุงหัวใจนะแล้วก็บำรุงหลอดเลือดของหัวใจด้วยหลายท่านที่มีภาวะโรคหัวใจนะคะแล้วก็ในเรื่องของ น้ำดีนะคะซึ่งถุงน้ำดีเนี่ยก็คือจะเก็บกักน้ำดีใช่ไหมคะบำรุง ส่วนนั้นแล้วร่างกายเราเนี่ยก็สามารถปรับสมดุลในเรื่องของการย่อยในเรื่องของ หัวใจที่ทำงานได้ดีได้ด้วยนะคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะอันนี้คือเป็น สมุนไพรนะคะเพียงสามตัวที่อยู่ในสาหร่ายตองหนึ่ง แม้กระทั่งท่านที่ไม่มีภาวะเสื่อมของร่างกายก็อยากจะทานแล้วใช่ไหมคะค่ะแต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราไปต่ออีกตัวหนึ่งเลยนะคะซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยพระเอกเลยทีเดียวที่เรียกว่าตัวตัวขมิ้นชันนะคะตัวขมิ้นชันนะซึ่งในตัวขมิ้นชันเองนะคะ เขาจะมีสมุนไพรนะคะอยู่ถึง เดี๋ยวเราถัดไปเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวขมิ้นชันเนี่ยมีสมุนไพรถึง สามสิบสอง ชนิดเลยทีเดียว แต่วันนี้เราจะมารู้จักกันสองสมุนไพรแล้วกันนะคะค่ะ สมุนไพรตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นตัว ผงใบสะระแหน่นะคะ รูปถัดไปได้เลยนะคะอาจารย์คะ ค่ะ ตัวผงสะระแหน่นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ นี่เลย ผงสะระแหน่นะคะ สะระแหน่ก็คือเอ่อกลิ่นเขาจะเฉพาะตัวนะคะเอ่อส่วนใหญ่คือจะใช้ในการดับกลิ่นเวลาที่เราทานอาหารที่มีรสคาวหรืออะไรพวกนี้เข้าไปใช่ไหมคะ ก็จะใช้ตัวนี้ในการดับกลิ่น ซึ่งสรรพคุณของตัวใบสะระผงสะระแหน่ ผงใบสะระแหน่ที่อยู่ในตัวขมิ้นชันนะคะ เขาจะออกฤทธิ์ให้เป็นแบบนี้เลยค่ะ คือช่วยเรื่องของหลอดลมอักเสบ ท่านใดที่เป็นหลอดลมอักเสบนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ แก้อาการอ่อนเพลีย แล้วก็ห้ามเลือดได้ดีนะคะ ตัวนี้ที่สำคัญตัวนี้แหละค่ะ ที่ช่วยระงับกลิ่นปากนะคะ แล้วก็ขับลมในลำไส้นะ แล้วก็แก้ผดผื่น แล้วก็ลดอาการคันต่างๆด้วยนะคะ ผงสะระแหน่เนาะค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ เวลาที่เขาออกฤทธิ์เนี่ย เขาก็จะออกฤทธิ์ทันทีนะคะ เอ่อ ไม่ได้ใช้เวลาในการออกฤทธิ์ที่นานนะคะ ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวต่อไปเนี้ยเราก็คือจะรู้จักกันอย่างดีนะคะ ที่เรียกว่าผงขมิ้นชันสีเหลืองๆนี่แหละค่ะ อายุของเขาเองเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด เดือนนะคะ ที่จะสามารถนำมาใช้เป็นยาได้นะคะ ค่ะ ตัวนี้มีหน้าที่ในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ชะลอวัยได้ด้วยนะคะ ชอบ ชอบกันตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็สร้างภูมิต้านภูมิต้านทานได้เป็นอย่างดีนะ แล้วก็ลดการอักเสบได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้แหละค่ะ ช่วยคุมธาตุ คุมธาตุให้เรานะคะ เวลาที่ธาตุเราจะมีภาวะที่ผิดปกติไปนะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดมะเร็งนะ สมานแผล แล้วก็แก้ธาตุพิการ เห็นไหมคะ เจอแล้วนะคะ แก้ธาตุพิการนะคะ ซึ่ง เอ่อ สองสมุนไพรนะคะ คือตัวผงขมิ้นชัน แล้วก็ตัวผงใบสะระแหน่เนี้ย ก็จะช่วย ช่วยเสริมฤทธิ์กันนะคะ ในการที่ออกฤทธิ์ใน เอ่อ ขมิ้นชันของคุณหมอเสงนะคะ ค่ะ เป็นยังไงคะ ครบไปสองตัวแล้วนะคะ สำหรับ เอ่อ สมุนไพรคุณหมอเสง เขาออกฤทธิ์โดยสมุนไพรนะคะ แล้วก็คือแก้คืนธาตุให้กับเรานะคะ คือสมดุลธาตุให้กับเรานะคะ นี่คือกลุ่มในเรื่องของการปรับธาตุ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ มีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นกลุ่มของสุภาพสตรีนะคะ เป็นเรื่องของการปรับฮอร์โมนนะคะ ปรับฮอร์โมนของสตรีที่ช่วยทำให้ฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ยปกตินะคะ ซึ่งภาวะปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ทานนะคะ หรือว่าภาวะการออกกำลังกายที่หนักเกินไป หรือทำงานที่หนักเกินไปเนี่ย ก็ทำให้ผู้หญิงมีภาวะเสี่ยงต่อการที่เกิดโรคต่างๆ เกี่ยวกับสตรีได้นะคะ ดังนั้นสมุนไพรที่จะช่วยคืนแล้วก็ปรับฮอร์โมนให้กับผู้หญิงได้นะคะ ก็ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ของหมอเสงนะคะ ก็จะมีตัว เอ็กซ์ ทู ที่ขึ้นหน้าจอเนาะ แล้วก็ เอ็กซ์ วัน ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัว เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่ง ที่เป็นแคปซูล แล้วก็ เอ่อเป็นตัวฟาบาร่าเฮิร์บ ฟาบาร่าเฮิร์บเบอร์สองกลุ่มนั้นนะคะ คราวนี้ เอ่อจะหยิบยกนะคะสมุนไพรที่อยู่ในตัว เอส ทู เนี่ยมาให้ท่านเห็นนะคะ ตัวแรกที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะคะ เป็นตัวรากบัวหลวงก็คือจะคล้ายกับเมื่อกี้เนาะ ตัวนี้ก็บำรุงกำลังแล้วก็แก้ร้อนในกระหายน้ำเช่นเช่นเดิมนะคะค่ะ สำหรับตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตะไคร้ หลายท่านก็จะเคยเห็นเป็นอย่างดีนะคะ ตัวตะไคร้นี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตะไคร้ก็เราก็ใช้ทั้งทุกส่วนนะคะ แต่ส่วนที่จะใช้ได้เป็นยาที่สุดก็คือมันจะเป็นตัวที่ต่อจากตัวง่าตัวตัวต้นนี้ลงไปนะคะค่ะ ตัวนี้ จะมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา แล้วก็ยีสต์นะคะ ได้เป็นอย่างดีที่สำคัญช่วยลดอาการอักเสบด้วยนะคะ ที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วก็ จะเป็นดอกคำฝอยค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าตาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ดอกสีออกส้มเหลืองแบบนี้ค่ะนะคะ ก็ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการของอาการ ลดการปวดในรอบเดือนหรือปวดประจำเดือนนะคะ ของผู้หญิงเวลาที่มีรอบเดือนแล้วรู้สึกว่ามันปวดปวดทุกทุกทุกเดือนแบบนี้นะคะค่ะก็ช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือดได้ดีขับฤดูนะของสตรีนะที่ ฤดูมาไม่ปกตินะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงโลหิต บางคนเนี่ยมีภาวะของโลหิตที่ จางใช่ไหมคะ ก็จะมีมีตัวนี้ที่ช่วยบำรุงทำให้ภาวะของประจำเดือนเนี่ยมาได้ปกติ แล้วก็มีปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะ แล้วก็ตัวถัดไปเลยค่ะ ตัวถัดไปจะเป็นดอกบัวหลวง นะคะ ดอกบัวหลวง ตัวนี้คือจะช่วยแก้เสมหะและโลหิตนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจ แล้วก็ทำให้คลอดบุตรง่ายสำหรับท่านที่ทาน ผลิตภัณฑ์ตัว เอ็กซ์ ทู นะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของดอกบัวเนี้ยนะคะ เราก็จะภาวะถึงภาวะการคลอดบุตรนะคะ ก็จะคลอดบุตรได้ง่าย โบราณเองเนี่ยก็จะใช้ดอกบัวที่ไหว้พระนี่แหละค่ะ เอามาต้มนะคะ ให้ผู้ที่ทำการผู้ที่จะคลอดคลอดบุตรนะคะ ได้ทานเพื่อให้ให้คลอดบุตรเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ เป็นภูมิปัญญาของของคนโบราณเลยจริงๆนะคะ ค่ะ แล้วที่ กล่าวไปทั้งหมดนี้นะคะ ก็ เป็นสมุนไพรนะคะ ที่หลายๆท่านก็อาจจะเคยเห็น หลายท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะคะ ก็ เราเองเนี่ยเราจะรู้ว่าในการที่จะตั้งตำรับยาขึ้นมาเนี่ย ก็จะต้องรู้โครงสร้างของของยาไทยด้วยนะคะ ว่าตัวยาตรงเป็นยังไงที่แก้เฉพาะโรคนั้นเลย ตัวยาช่วยเป็นยังไงที่ไปแก้ในเรื่องของโรคที่มันจะแทรกจะตามมา หลังจากที่เรากำลังทำการรักษาหรือว่าหลังจากการที่เรารักษานะคะ แล้วก็ตัวยาที่คุมคุมฤทธิ์ที่เราไม่อยากให้ออกฤทธิ์หรือว่าเสริมฤทธิ์ที่เราอยากให้ฤทธิ์เนี่ยเขาชูโดดเด่นขึ้นมานะคะ หรือว่าตัวที่เป็นช่วยในการชูรสนะคะ ซึ่ง ในผลิตภัณฑ์ของการทำตำรับยาไทยต่างๆเนี่ยต้องมีการที่ทำให้ถูกต้องตามโครงสร้างถึงจะออกฤทธิ์ได้ดีซึ่งจริงๆสมุนไพรออกฤทธิ์เลยนะคะ ไม่ได้ใช้เวลานานนะคะมันออกฤทธิ์เลยทันทีนะคะหลังจากที่เราใช้เข้าไปแล้วแล้วก็ตามตำรับที่ถูกต้องแบบนี้นะคะก็เห็นผลชัดเจนแน่นอนในการปรับธาตุแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเคสเลยนะคะว่ามีเคสหนึ่งนะคะเอ่อก็คือตัวดิฉันเองนะคะที่ก่อนหน้านี้นะคะเคยเป็นภาวะไตอักเสบนะเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะก็อาการเดิมๆเลยเนี่ยก็จะมีภาวะของอาจารย์คะขออนุญาตขึ้นรูปรูปที่สองได้ไหมคะก็จะเห็นความแตกต่างนะคะ อ่าซ้ายมือนะคะตอนนั้นเนี่ยคือน้ำหนักน่าจะไม่ถึงสี่สิบกิโลนะคะที่เป็นภาวะโรคไตเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยมากแต่ว่าเนื่องจากว่าแพ้เคมียาเคมีนะคะก็จึงหันมาดูแลร่างกายเนี่ยโดยใช้สมุนไพรนะคะแล้วจนมาเจอสมุนไพรของหมอเสงนะตอนนั้น
เป็นคนส่งรูป อยากจะเป็นคนส่งรูปให้
อาการที่เป็นนะคะสำหรับภาวะโรคไตอักเสบคือเอ่อจะปัสสาวะเนี่ยทุกสิบนาทีนะแล้วก็ผิวแห้งดำคล้ำมาก
เพราะว่า ไม่ตรงอาจารย์วิจิตร
นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปวดหลังปวดท้อง ประจำแล้วก็มีไข้ตอนเย็นทุกวันนะคะเป็นอาการที่เอ่อถ้าใครเป็นนะคะก็จะรู้สึกว่าทรมานมากนะคะหลังจากนั้นเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้มีคนที่แนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ของหมอเสงก็เป็นตัวสไลด์ตองหนึ่งเมื่อก่อนยังเรียกว่ายาบำรุงร่างกายเบอร์สองนะคะคู่กับตัวขมิ้นชันนี่แหละค่ะก็ทานทานไปหลังจากนั้นเองเนี่ย ร่างกายก็ปรับเริ่มปรับแล้วนะคะอาการไข้หายไปอาการอ่อนเพลียหายไปนะคะปากที่มีรสเค็มหรือว่าต้องการดื่มน้ำตลอดเวลาเนี่ยหายไปนะคะหลังจากนั้นทานต่อเนื่องคือไม่ได้หยุดยาเห็นไหมคะคือเราทานต่อเนื่องค่ะจนครบหกเดือนรู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะเราก็ห่างห่างยาแต่ก็คือไม่ได้ทิ้งซะทีเดียวปัจจุบันก็ยังคงทานอยู่เพราะว่า คือเขาช่วยเสริมสร้างร่างกายเรานะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัว ซาไลท์กับตัวขมิ้นชันเองเนี่ยไม่ได้ช่วยเรื่องแค่ไตนะคะคือยังช่วยบำรุงด้านต่างๆให้เราด้วยนะคะทุกส่วนของร่างกายเนี่ยก็แข็งแรงขึ้นนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากฝากไว้ก็คือ เราใช้พฤติกรรมนะคะเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยเช่นไม่ทานน้ำนะคะหรือไม่เข้าห้องน้ำคือการการปัสสาวะแบบนี้ค่ะก็จะมีโอกาสเนี่ยกลับไปเป็นที่ง่ายกว่าคนอื่นนะคะแต่ถ้าเกิดเรายังไม่เป็นเนี่ยเราป้องกันไว้ก่อนได้เลยนะคะค่ะ เห็นไหมคะและเนี่ยก็คือเป็นสมุนไพรนะคะ ที่เราเองเราควรภูมิใจนะคะที่ที่ ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นแหล่งของสมุนไพรที่ดีเยี่ยมเลยนะคะชาวตะวันตกนะคะตอนนี้ก็หันมาใช้สมุนไพรไทยเราเนี่ยเยอะมากนะคะ ในการที่เริ่มที่จะหันมารักษาด้านนี้หันมาดูแลสุขภาพด้านนี้นะคะเพราะว่าการคืนธาตุการปรับธาตุให้สมดุลเนี่ยมันเป็นการแก้ที่ต้นทางอย่างถาวรนะคะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้อย่างดีทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่สิ่งที่อยากจะฝากกับทุกๆท่านเลยนะคะว่า สมุนไพร ที่คุณหมอเสงได้นำเข้าเอาไว้ในขวดให้พวกเราได้ใช้นะคะทุกๆทุกๆตำรับเนี้ยเป็นตัวที่แก้ที่ต้นทางแก้ที่ต้นตอเลยทีเดียวนะคะซึ่งการเห็นผลเนี่ยก็ชัดเจนนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าข้อมูลที่เอามาแบ่งปันนะคะจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะไม่มากก็น้อยค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้อง เอ่อลากันก่อนแค่นี้นะคะค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอมากเลย